เริ่มต้นก็คือได้ประมาณออนครึ่งถึง2ออน แล้วพอเริ่มทำผลิตภัณฑ์ก็เพิ่มเป็น2ถึง3 3ถึง4ดีใจมากที่ไม่ต้องพึ่งนมผงแล้ว ก่อนที่จะใช้ JESSIE MUM ก็ลองใช้ชา มันก็ไม่ได้ผลตามที่เราต้องการ ก็รู้สึกว่ามันก็ยัง ต้องพึ่งนมผงอยู่ดี หลังจากได้ลองผลิตภัณฑ์แล้วประมาณ 1 อาทิตย์ ก็จะรู้สึกได้ว่ามันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จาก 2 เป็น 3 3 ขึ้นมาเป็น 4 ก็อุ้ยจะเต็มขวดแล้วก็แฮปปี้ พอได้เข้าไปรวมในกลุ่ม LINE Group ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์เอง แล้วก็มีข้อมูลต่างๆเพิ่มขึ้น เช่นสต็อกน้ำนมทำยังไง รอบปั๊มควรจะเป็นแบบไหน ไม่ควรทำเกินเท่าไหร่ ก็ทำให้มีข้อมูล แล้วก็ทำให้น้ำนมมาตามที่เราต้องการได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะฝากผลิตภัณฑ์ JESSIE MUM ว่าลองเปิดใจในการใช้ JESSIE MUM ดู แล้วก็ทำตามรอบในการปั๊มนม ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ใช้ JESSIE MUM แล้วก็ช่วยได้มากเลยค่ะ